Happy birthday พีพีค่ะ
ขอบคุณครับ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 
Happy birthday ครับพีพี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพีพีอย่า
ขอให้พี่ๆทุกคนแบบว่าปัง
แต่ชีวิตของพี่ก็ปังมาตลอด
ๆไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าวันนี้ we are worth it
ของเรายังไงบ้างจ๊ะพี่
วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี่
วันเกิดปีนี้เหรอครับผมก็ 25 แล้ว
25คือเบญจ
เป็นจเพศ แต่ว่าดีที่มีคนอยู่ข้างกาย
ใคร
ทีมที่ดี
อ๋อ
จะพาเราผ่านเบญจเพสไปได้
มันจะไม่สำหรับพีพีกังมีความกังวลไหมเอาจริง
ก็พี่ว่าไม่กังวลนะครับผมจริงๆพี่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตแหละครับผมพี่ว่าในชีวิตมันก็จะมีเรื่องที่ดีแล้วมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะปะปนไปอย่างเงี้ยตลอดไปครับผมไม่ว่าจะแค่อายุ 25 26 27อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าแบบถ้าเรามีสติแล้วเราก็ ตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากทำคิดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเราก็จะผ่านช่วงเวลาร้ายๆไปได้
แล้วไปหมู่หรือยัง
ฮะ
มีระวังไหม
มีระวังไหม ระวังคนใกล้ตัว
เอาอีกแล้ว
ๆเอาเราอีก
ใครชี้
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มี คนนี้
เออพี่บีอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
แล้วไป
จริงๆอย่างผู้ใหญ่ที่บ้านมีความกังวลไหมอย่างผู้ใหญ่อาจจะมีความกังวลว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้กังวลนะครับผมเขาก็เชื่อว่าแบบพี่น่าจะเอาตัวรอดไปได้
หรือว่าต้องมีมูเสริม
ต้องมีมู
เออ
ไม่ค่อยได้มูเลยครับผมแต่ว่าอาจจะมีทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าวันเกิดก็ไปทำบุญมาเหมือนกัน
ปีนี้ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมพี่
ไม่ได้ซื้อไปปีที่แล้วแต่ว่าเพิ่งได้ปีนี้
หรือใครซื้อให้
ซื้อรถไปเพิ่งซื้อรถไป
เพิ่งได้ปีนี้
เพิ่งได้ปีนี้
รถสปอร์ตตามใครหรือเปล่า
รถไม่รู้พี่ต้องมีรถไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาแบบเดี๋ยวเขาจะมาขิงพี่ไม่ได้
แล้วเขาช่วยเลือกไหมเขาแนะนำหรือเปล่า
เขาก็จะแนะนำในรุ่นที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของงี้มันอยู่ที่ character ตัวเองมากกว่า
แล้วเราตามใจเขาไหม
ไม่น่า
เราตามใจเขาเรื่องอื่น
โอเค เรื่องนี้ตามใจตัวเอง
เรื่องรถที่เชื่อเขาไหม
ไม่เชื่อ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
เออ
ได้รับรถยังรับรถยัง
รับมาแล้วครับผมเขาบอกให้พี่ซื้อรถสีชมพูอย่างเงี้ย พี่ก็งงอ่ะ
เขาไปด้วยไหมวันนี้รับเขาไปได้นั่ง
ไม่ได้ไปครับผมก็ให้เนี่ยให้พี่บีไปรับ
พี่มีอะไรแล้วแต่หลายคนโฟกัสถุงสีฟ้า
ถุงสีฟ้า
มันคือ
ถุงอะไรอ่ะพี่
เอา
จำไม่ได้เลยอ่ะ อะไรนะครับ คืออะไรมันไม่สำคัญอยู่ที่ว่าแบบเขามาในวันสำคัญของเรามากกว่า
โอ้ยน้ำตาจะไหลเขาบอกอะไรเขาบอกอะไรเราตอนตีสาม
คอนเซ็ปต์ต้องมาตี 3ทุกปีเลยเหรอ
เขาก็บอกว่ามีความสุขมากๆครับผมเขาเพิ่งทำงานเสร็จครับเพิ่งงาน late พอดีเขาก็เลยแบบมาสาย
ก็คือเราเปิดพร้อมเปิดให้เขาตลอดเวลาเลยเหรอ
บ้า
เขามากี่โมงเราก็พร้อมเปิด
เขาเตรียมกับนี่มาหมดแล้ว หนูบอกแล้วไงต้องระวังคนใกล้ตัว
อ๋อ
แอบมาเปิดบ้านหนู
เออเออ
แต่ costume เราก็คล้ายๆกันทุกปีเลยนะ
หมายถึงเอาวันเกิดใช่ไหมครับ
มันเกิด
มันเกิด
ชุดนอน
เออ
ก็ตั้งใจแบบว่าก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คาดหวังไว้แล้วแบบต้องมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะกะว่าอาบน้ำแต่งตัวนอนแล้วไง
เอา อ่า ไม่ได้แต่งหน้าเลย
แต่ว่า ไม่แต่งหน้าแต่ว่าทา L'Oreal Paris นิดหน่อย
โอ้โหเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เจจะ tie-in ได้ค่ะเออ
moment เราเนาะแบบน่ารักตลอดเลยคู่เรา
ก็ นะใช่
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าไม่ว่าผ่านไปกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมาเหมือนเดิมผมก็มีเซอร์ไพรส์ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณเขาละกันนะครับผมที่อยู่ข้างๆคอย
เออ
support กันมากกว่าครับ
โปรเจกต์ของแฟนคลับก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันปีนี้ไฟกระพริบของจริงด้วยนะ
เยอะมาก ใช่ครับผมเยอะมากๆครับเหมือนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีเลยก็งงเหมือนกันครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ทุกๆครั้งแบบว่าเหมือนพอวันเกิดเราอย่างเงี้ยมันเป็นวันสำคัญของเราแฟนคลับก็ให้คุณค่ากับสิ่งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนละกันครับผมที่แบบว่าทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้พีไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับผมแล้ว
เออ
อืม
ก็เงินทั้งหมดที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบว่านั่งแกะกันอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะแบบ
เยอะ
ยุ่งยากนิดนึงเพราะบางอันมันเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั่งแกะกันอยู่ก็แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดก็ไปบริจาคครับ
เออ เออ
โอ
โอเค้หมดเลย
ตั้งใจจะไปบริจาคที่ไหนยังไงพีสำหรับเงินที่ได้
ก็ปีที่แล้วไปบริจาคโรงพยาบาลนะครับผมเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวลองหาโครงการที่มันน่าสนใจดูครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดเลยครับไปบริจาค
อย่า
อ่า
โหเยอะนะลูก
ซึ่งเป็นจำนวนที่มาก
เป็นจำนวนที่มากเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ครั้งก่อนเท่าไหร่นะ
ตั้งก่อนหลายเป็นล้าน
ไม่รู้จะไม่ได้เลย
เอา
ครับก็ประมาณ1 ล้านบาท
ล้านใช่
เออ โอ้ครั้งนี้ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ
เยอะ
เออ
โอเค
อนุโมทนาสาธุ
ก็ถือว่าทำบุญด้วยกันพี่ๆด้วยครับผมพี่ๆทุกคนด้วย
อ่ะพี่แล้วปีอย่างปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษจะมีโปรเจกต์เมื่อไหร่จะเปิดมาโปรเจกต์ที่เราจะได้ติดตามกัน
มองพี่บิ๊กแล้ว
บอกพี่บีแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบอก
ใกล้แล้วบอกเขาไป
รอเซอร์ไพรส์
แฟนคลับเขาทวงหาแล้วนะว่าเราจะมีงานเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ที่จริงมันมีครับมันมีแล้วก็ กำลังทำอยู่ด้วยครับผมแต่ว่าเขาไม่ให้บอก
เออ เออ
บอกเขาก็ฟ้องหนู
เอา
ฟ้องหนูเสร็จหนูก็ฟ้องพี่บีต่อ
เออ
พี่บีก็ต้องจัดการอะไรก็บี
แล้วใครเวียนสุดสรุปใครเวียนสุด
อะไร
ใครเวียนสุด
พี่บี
คนนี้เลย
เอา
ถ่ายรูปเรียบร้อยจ้า
ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ถ่ายหลังให้พี่ออฟรูปกล้องนี้รูปหนึ่งสองสวยค่ะสับ
อ่ะตามกล้องนี้ลูกพีหนึ่งสองดีลูก
พี่กล้องนี้นะคะพี่
อ่ะพี่
กล้องนี้ทีหนึ่งสองโอเค
พี่ก็พี่หนุ่มต่อไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ชวนอยู่โอเค
ใครก็ได้อย่าลืมพี่หนุ่ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่ก็พี่หนุ่มหน่อยลูก
พี่หนุ่ม
เออ
ค่ะ
ต่อนะคะ
อ่ะ
พี่หนุ่มตะกี้คู่จิ้น
พี่หนุ่มอีกที
อ่ะยะแต๋วนะเนี่ย
เยอะแต่
ใช่พี่มันก็จะอย่าแต่
คู่จิ้นยะแต๋วนะเนี่ย
พี่หนุ่มเป็นคู่จิ้นยายแต๋วนะคะเดี๋ยว
คู่จิ้นยะแต๋วนะ
ได้ฉันยินดีฉันชอบยาแต่ฉัน
300 ล้านนะ
ฉันจะเป็นคู่จิ้นยายจ๋าด้วยอยู่ไหนก่อน
ยาจ๋าอยู่นี่
ไหน จิมจ๋า
อย่างดีเนี่ยเดี๋ยวเอาพีพีไปดูแล้วเนี่ย
เรื่องอะไร
มันรอ
อาโน